สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับ แมนยู นะครับ Dream Everyday Podcast วันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะครับ เรื่องราวที่มีโอกาสได้อ่านหนังสือนะครับ งานไม่ประจำทำเงินกว่าเนาะ เอ่อ ระหว่างคำสองคำครับ คือคำว่าเจ้าของชีวิตนะครับ กับเจ้าของธุรกิจนะครับ ก็เป็นบทที่สองนะครับ ของ เอ่อ งานไม่ประจำทำเงินกว่าที่เขียนโดยพี่บอยนะครับ วิสูตรแสงอรุณเลิศนะครับ อ่ะ ขึ้นต้นมาจากบทเนี่ยก็คืออิสรภาพแล้วก็ภาพอิสระครับ อ่ะ นี่มันมีความต่างกันอยู่ ถูกไหม อ่ะ ลองดูนะครับ การเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ยิ่งธุรกิจนะครับ เล็กๆเนาะ ที่ยังไม่โตแล้วด้วยเนี่ยยิ่งยากนะครับ ฉากหน้าสวยงามครับ เบื้องหลังเนี่ยเต็มไปด้วยความเครียดแล้วก็ความกดดัน เจ้าของธุรกิจหลายคนนะครับ หน้าชื่นอกตมครับ แต่งตัวสวยหล่อดูดี ร้าน ร้านดูดีเนาะ เอ่อ แต่เบื้องหลังเนี่ยแบกรับภาระค่าเช่าที่นะ เงินเดือนพนักงานนะครับ ค่าน้ำค่าไฟทุกเดือน หลายๆเดือนนะครับ รายได้ที่ได้มานะครับ เอาไปจ่ายพนักงานหมด จนบางครั้งเนี่ย การเป็นพนักงานกินเงินเดือนเนี่ย ก็อาจจะดูรวยกว่า แล้วก็สบายใจกว่าด้วยซ้ำ ที่พูดแบบนี้นะครับ เพราะว่าพี่บอยเนี่ย แกเคยมีประสบการณ์นะครับ เล็กน้อยๆเกี่ยวกับการเปิดร้านขายของนะครับ มาแล้ว เลยรู้ว่ามันเท่ครับ ได้มีร้านเป็นชื่อตัวเองนะครับ แต่เบื้องหลังเนี่ยเงินที่ได้มาเดือนนึงเนี่ย ไปจ่ายให้คนเฝ้าร้านหมด แถมลูกจ้างดีๆเนี่ยก็หายากมาก ถึงแม้จะเจอนะครับ ลูกจ้างที่ดีแล้วเนาะ ก็ต้องคอยง้อเขา เพราะว่ากลัวเขาเนี่ยไม่อยู่กับเรานาน คนเก่งเนาะ คนเก่งมักจะไม่อยู่กับเรานานนะครับ จึงมาค้นพบว่าจริงๆเนี่ยพี่บอยนะครับไม่ได้ถนัดในการเป็นเจ้าของธุรกิจในโมเดลที่พี่แกว่ามาสักเท่าไหร่เนาะ นี่คือแชร์ในมุมประสบการณ์ของพี่บอยนะครับ เพราะแกชอบนะครับ มีชีวิตอิสระสบายๆ ไม่ต้องรับผิดชอบชีวิตใครครับ จนทุกวันนี้นะครับ พี่บอยเนาะมีอาชีพรับจ้างทำหนังสือครับ เป็นบรรณาธิการนะ รายรับนะครับ ต่อปีมากกว่าที่เคยเปิดร้านเนี่ยหลายเท่า แต่ก็ยังไม่เคยคิดจะกลับไปเป็นเจ้าของธุรกิจอีกเลย เพราะสิ่งเดียวที่พี่บอยคิดอยู่เสมอนะครับ คือทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของธุรกิจครับ แต่ทุกคนเนาะ ควรเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองนะครับ อย่างไรก็ตามครับ เอ่อ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าเจ้าของชีวิตอิสระเนี่ยหมายถึงการที่ชีวิตไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะ บางคนอาจจะบอกว่าความฝันคือการมีเงินเยอะๆได้นอนกินเที่ยวไปวันๆไม่ต้องทำงานนะครับ ลองถามดูจริงๆว่าชีวิตแบบนั้นนะ ลองคิดภาพตามนะครับ มันมีค่าตรงไหน เออ นะครับ ยืนยันได้เลยนะครับ จากการที่พี่บอยเนี่ยได้คุยกับเศรษฐีหลายคนครับ ชีวิตแบบนั้นนะน่าเบื่อแล้วก็ไร้สาระมากๆ เนาะ ในความคิดนะครับ เอ่อ ของพี่บอยเนาะ ก็คือ ชีวิตอิสระเนี่ย มันคือการที่เราเนี่ยสามารถทำในสิ่งที่อยากทำได้ โดยปราศจากความไร้กังวล ผมว่านั่น นั่นแหละครับ คือชีวิตที่อิสระจริงๆเนาะ จริงๆก็ อ่ะ ในบทที่สองเนี่ย พี่บอยแชร์ไว้ประมาณนี้นะครับ จากหนังสือเนาะ ก็ถือว่าได้ ได้แบ่งปันกันในคลิปนี้ ก็แบ่งปันจากตัวผมด้วยก็มีโอกาสได้ทำงานนะครับ ประจำ ผมก็เป็นทหารเนาะ แล้วก็ เอ่อ เคยมีโอกาสได้หยุดยาวในช่วงโควิดแล้วกันครับ เอ่อ แล้วก็มีช่วงก่อนที่จะได้เริ่มทำพวกพอดแคสต์ ทำเกี่ยวกับแบ่งปันคลิปวิดีโอในการ เอ่อ ผมสอนพิเศษด้วยเนาะ ทำคอร์สออนไลน์ด้วยนะครับ คือบอกเลยว่าว่างมาก มันว่างเกินอ่ะ บางทีมัน มันจนรู้สึกว่า เออ ชีวิตเรา <laughs> เกิดมาทำไมวะ อะไรเงี้ย ทั้ง ทั้งที่ เออ เนาะ เรายังมีความฝันอีกมากมายที่ ที่อยากทำเลย แต่สุดท้ายเนี่ย ก็ได้ ได้เห็นมุมมองเนี่ยครับ จากหนังสือเล่มนี้เลยนะครับ ว่า เออ เนาะ ชีวิตที่อิสระจริงๆ มันคือเราเลือกได้ครับ จะไปใช้ชีวิตตรงไหนของบนโลกใบนี้นะครับ จะกินอะไรนะครับ เอ่อ จะอยากทำอะไรในวันนี้ อะไรประมาณนี้นะครับ ผมว่านั่นแหละ คือ คือชีวิตที่อิสระแล้วก็มีค่าจริงๆ แล้วก็พอไปสักพักหนึ่งครับ เรามีเงินเรามีเวลาครับ สิ่งที่จะตามมาเนาะ ที่คนสำเร็จเคยบอกผมนะครับ ที่เขามีทุกมิติของชีวิตครบ มันคือคุณค่าครับ เอ่อ ใน ในวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับ ที่เคยได้ฟังคนสำเร็จระดับโลกเนี่ย เขาบอกว่าเขาจะนึกถึงความสุข ว่าชีวิตเนี้ยเคยได้ทำอะไรเพื่อใครเพื่อสังคมอะไรมาบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนาะก็ลองดูครับ เอ่อ ลองหาลู่ทางหาความสำเร็จนะครับ ที่ตัวเองเนี่ยอยากได้นะครับ แล้วได้ครบทุกมิติ เติมเต็มทุกมิติของชีวิต มีทั้งเงิน มีทั้งเวลา ได้ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ แล้วก็ได้สร้างคุณค่าให้กับผู้คนนะครับ ลองดูว่ามันเป็นความสุขแล้วก็ตรงกับจริตของเราหรือเปล่า สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สำหรับใครที่อยากสั่งซื้อหนังสือนะครับ กดลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับ ก็จะเป็นลิงก์ เอ่อ ส่งตรงหนังสือเนี่ยถึงบ้านคุณเลยเนาะ ก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับผม พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ